อ่ะท่านผู้ชม วันนี้เรามาขุดวันที่สอง ดินแข็งครับ โอ้ ขุดมันมาไม่เคยเจอ แข็งครับ โอ้ โอ้ เออ มันเกิดยังไงเนี่ย ฮะ มันเกิดยังไงมัน เอ๊ะ ถึงขนาดต้องเราเอาสกัดมาสกัดเลย แล้วมันเกิดไปแบบไหนของมันเอ๊ะ โอ้ เออ โอ้ จะได้กินไหมนอนี่มันนี่ เดี๋ยวเรามาดูตอนผลงานนะตอนมันขึ้นมานะครับ ดู ไม่ยอมขึ้นเลย ขุดลงไปลึกแล้วนะครับนี่หมามุ้ยก็เยอะนะครับนี่ อ่ะดูดิ นี่มีแต่หมามุ้ยทั้งนั้นเลย นี่ แม่นมัด ดู นี่ ป่าหมามุ้ยนะอันนั้นป่าเครือมันนะครับเครือมันไอหัวนี่นี่แหละนี่เครือมันด้านบนนี่ นี่หัวมันนี่ ลงมานี่มันเกิดหัวเดียวนี่ปลูกแล้วมันเกิดหัวเดียวแล้วครับนี่ นี่แฟนเขาปลูกไว้นะครับหัวเดียวแต่มีคุณค่ามากเลยนะครับ ต้องเอาไปให้เจ้าคนปลูกกินให้ได้นะครับ เออเอา ดู มันเกิดไปแบบไหน จะดึงก็กลัวมันหัก มีแต่หิน โอ้ ผมเลยเงึดเลย โอ้ หักแล้วท่านผู้ชม อืม หัวใหญ่เบิ่มเลยแต่ว่า เหมือนมีรอยอะไรมันกินนะมันหักอยู่ด้านล่างนี่เดี๋ยวต้องขุดไปต่ออีก อืมแต่ว่าใช้ได้อยู่กินได้อยู่โอ้ อืม นี่ เดี๋ยวตามลงไปต่ออีก ดินมันแข็ง มีแต่หิน ขุดลงไปแล้วท่านผู้ชม สุดแล้วมันน่าจะเน่านะครับเน่ากลาง เน่า อืม ไส้กลางมันเน่านะครับ นี่ หัวใหญ่อยู่นะครับแต่ว่ามันเน่า มันมีแต่หินนะครับ มันมีแต่หินมันก็เลยน่าจะ ตอนมันเกิดลงไปมันเสาะกับหิน อืม นี่ เน่า ลึกมากเลยครับนี่ดูดิสุดมือเลยอะ สุดมือเลยนะผู้ชมเลย สังเกตดูนะมันเน่า อืม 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 มีแต่ก้อนหินนะครับ โอ้ลึกมากโอ้สุดแขนเลย สรุปได้แค่นี้นะ ได้แค่นี้นะครับ ได้แค่นี้ เอาเอาให้เจ้าของเขาดูนะครับโอ้ถ้าไม่ถูกหินผมว่ามัน ตอนมาปลูกมันไม่ใช่มันเทียนแล้วทำไมมันลงไปอย่างนี้นะ โอ้หัวใหญ่มากเลยนี่ นี่ตรงต่อมันท่านผู้ชมเอ้ย หมามุยก็เยอะ หัวเดียวนี่ อืม ก็ไปต้มใส่กับมันอื่นนะครับ โอเคสำหรับงานนี้ปิดจ็อบไปแล้ว เฮ้ยดูเกิดลงไปได้ยังไงมีแต่หิน ข้างล่างเน่านะครับไม่ขุดต่อนะครับเมื่อยแล้วขุดไปก็คงไม่ได้กินแต่ว่ามันน่าจะลงไปอีกลึกเลยครับ น่าจะเป็นมันเทียนนะครับ สุดแขนแล้วนี่ ไปแล้ว ผมลองเอาอันนี้แย่ดูนะครับโอ้ แสดงว่ามันเนี่ยยาวเกือบเมตรหนึ่งนะครับนี่ นู่น โอ้มันเน่า หัวมันยาวเกือบเมตรหนึ่งครับอุ้ย นี่ โอ้โห ยังไม่สุดเลยนี่ โอ้โห ท่านผู้ชมดู นี่สุดหัวมันนี่ นี่นะ สุดแล้วนี่แต่ว่าข้างล่างมันเน่า อ๋อ มันความยาวของมันนะครับ ดู เออ ยาวเป็นเม็ดเลยนะครับนี่ ยาวเกือบเมตรหนึ่งหัวมันโอ้ นี่ดูอยู่ใต้ดินนะครับนี่ใต้ดินนี่ นี่ ยาวเป็นเมตรเลย โอ้มันอยู่ในหินนะครับเอาไม่ได้ แล้วมันเน่าครับเสียดายโอ้ผมก็ว่าอยู่ หัวเดียวแต่มันเยอะแท้ อือหือเสียดายเสียดาย แล้วไปเอาพันธุ์มันมาที่ไหนได้เนาะนี่เนาะทำไมหัวมันยาวขนาดนี้นะครับ ยาวเมตรหนึ่งเลยนะเกือบเมตรเหล็กเส้นนี้เกือบเมตรหนึ่งนะครับนี่เมตรหนึ่ง อือหือ